ขอถ่ายรูปหน่อย
แม่มึงนี่ยังไง
สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้ามื้อนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีจ้าเมื่อวานก็มาโนนสะอาดคือกันค่ะคันนี้จะเป็นรุ่นอ่าเพลากระบะดั้มมือค่ะ ขนาดจะกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบค่ะยาวอยู่ที่สองเมตรแปดสิบจ้า สูงอยู่ที่เมตรหนึ่งคันนี้จะใส่ได้ประมาณอ่าสามตันถึงสามตันห้าจ้า ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดสนใจสามารถจองกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่ง จ้า คันนี้จะเป็นเพลานิสสันบิ๊กเอ็มนะคะ จะใส่รางน้ำหนาซีเป็นโตคัสซี่ค่ะ ส่วนกระทะจะเป็นกระทะไม้ขอบสิบห้าค่ะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์จ้า ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีน้ำเงินจ้า ด้านในเป็นกระบะสีส้ม
สามสี่ตัน
คันนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ องศาการดั้ม ดั้มมือเพลากระบะค่ะ ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดที่มีรถไถยังบ่ทันได้มีพ่วงก็สามารถสอบถามข้อมูลช่างบอยเบิ่งก่อนก็ได้จ้าว่ามีรถไถจักแรงเหมาะกับพ่วงรุ่นใดเดี๋ยวช่างบอยแนะนำให้ค่ะ ทุกคันนี้ก็จะติดอ่าสติกเกอร์สะท้อนแสงให้เด้อค่ะ เดี๋ยวจะให้ช่างบอยรีวิวการเปิดด้านข้างกับถอดราวบนให้เบิ่งค่ะอ่าปี สองพันยี่สิบห้า ช่างบอยก็จะออกแบบดีไซน์ให้เพิ่มความแข็งแรงลูกค้าให้เพิ่มเป็นหลายจุดจ้ะแต่ราคาเก่าบ่ได้บวกเพิ่มจ้ะ
รถ
ตอนนี้ราวบนช่างบอยก็
เอากระบะเอากระบะนะ
เฮ็ดให้กระบะกันแบะออกจ้ะจะมีเหล็กเสียบตรงราวบนกับไอ้ตรงฝาล่างนี่ค่ะเดี๋ยวช่างบอยรีวิวให้เบิ่ง
นิสสันบิ๊กเอ็ม ใหญ่สุด แข็งสุดในกระบะ
อ๋อ
นี่ค่ะ เปิดด้านข้างใช้งานง่ายจ้ะคันนี้ใส่ได้สามตันถึงสามตันห้ามีหมวกมีบันไดมีกล่องเครื่องมือค่ะ แล้วก็มีเสื้อแถมให้ลูกค้าแบบนี้ไปทุกคันจ้ะ
ตอกก็ใส่บักสองตันเด้
ช่วงคอลากก็ซับดามให้แข็งๆทุกคันเลยเด้อจ้าคอลากนี่ก็จะบิดได้เป็นวงกลม แผ่นซับดามให้ค่ะ อันนี้เป็นช่วงล่างจ้ะเพลานิสสันบิ๊กเอ็มนะคะจะเป็นเพลาที่เอามาเฮ็ดพ่วง จะแข็งที่สุดของกระบะแล้วล่ะค่ะ เหมาะกับเอามาเฮ็ดพ่วง
มาเสริมตัวนี้ใหม่
ใส่ได้หลาย
แม่นดิสันก็แข็งอยู่แล้ว
ปีที่แล้ว
จะแข็ง
จ้า
ดูรีวิว
แข็งมันจะบ่แบะง่าย แล้วเราใส่สักสามตันสี่ตัน
ด้านหน้านี่ก็
แล้วค่อย
เจาะช่องมองหลังให้จ้ะ มีกล่องเครื่องมือ มีขาตั้งเกลียวหมุนให้ค่ะ ลูกค้าปกติรุ่นก่อนก่อนก็จะแบบเป็น
ญาติแต่
เป็นยกขึ้นยกลงมันหนักค่ะก็สงสารลูกค้าช่างบอยก็ดีไซน์ให้เป็นขาตั้งแบบเกลียวปรับให้
ผัวกับเมียล่ะบ่ไหว แต่พวกนี้กันพวกนี้แจ๊กก็
หมุนขึ้นหมุนลงเอาจ้ะหมุนให้มันพอดีกับหางลากรถไถนี่ค่ะ
เออขนลงไป
ราวบนก็จะมีอั่นเหล็กเสียบนี่ค่ะกับข้างล่าง
ญาติแต่เจ้าบ่เก่งนั่นล่ะเฮ็ดเวียกจังว่า
บอยลองดึงให้ลูกค้าเบิ่งดูมันจะแข็งแบบมันสิมีแนวเสียบอะมันสิแข็ง เวลาลูกค้าเอาไปยัดมันจั่งซี้แหมค่ะนี่มันสิแข็งมันสิบ่แบะออก
ตัวนี้จะไม่แบะ
ค่ะ ตรงด้านท้ายนี่ก็อิหยังเกาะ ดีไซน์อิหยังตรงที่ว่าใส่ฉากอะ
ใส่ฉากกันเสาฉีก
อ่า ใส่ฉากตรงนี้ค่ะ กันเสาฉีกให้ ก็ออกแบบให้มันแข็งแข็ง ราคาเดิมจ้ะ บ่ได้บวกเพิ่ม เฮ็ดให้ลูกค้า
เผื่อบางอู่อาจจะไปทำเลียนแบบได้นะครับ
ช่างบอย แล้วช่างบอยบอกว่าระวังบางอู่ไป ไปเลียนแบบบ่
แมน
บ่รู้ล่ะค่ะ ช่างบอยก็
แบบได้ไม่ห่วงลิขสิทธิ์แต่อย่าไปพูดเยอะ
<laughs> ช่างบอยบอกว่าเลียนแบบได้แต่ว่าอย่าเอาไปรีวิวพาดพิงเลา ว่าจั่งซี้บางเทื่อเลาก็แอบไปเบิ่งอยู่เด้อค่ะ พาดพิงของอู่ช่างบอยลูกค้าก็เบิ่งเอาโลดค่ะ รุ่นดั้มมือของอู่ช่างบอยนี่ก็จะเฮ็ดอู่แรกในจังหวัดมหาสารคามจ้า
แมนมันจะตันก่อน
ถ้าในจังหวัดมหาสารคามมีรุ่นดั้มมือแสดงว่าก๊อบปี้ช่างบอยค่ะ ช่างบอยสิบ่ค่อยอยากเว้าหลายดอกค่ะ ลูกค้ามักของไผก็เลือกเอาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม
ใกล้ๆหนึ่งขอบ